สวัสดีครับ ชื่ออะไรอะเราเจ้าของฟาร์มอะเราชื่ออะไร
ชื่อชมพู่
<laughs> สวัสดีครับพี่ หนูก็จะขนร่วงครับ การผสมพันธุ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีรายได้ครับ มีหลาย ๆ กระเป๋าดีมีกระเป๋าเดียวเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเรามีกระเป๋าเดียวก็คือโอเค ได้ช่องจากช่องทางเดียว ถ้ามีปัญหาอย่างเช่นเหมือนโควิดมาเนี่ย
ใช่นั่นแหละครับ
เราขายไม่เรามีปัญหาเลย
ที่ที่ผมที่ผมเพิ่งจะเริ่ม
ทำด้วย
จับไปหยิบเลยเห็นไหมครับตัวผู้ลักษณะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดคลองขลุงนะครับ วันนี้ก็มาส่งหนูให้ลูกฟาร์มที่นี่ครับ แต่ตอนนี้ครับมีเพื่อนบ้านมาคุยมาคุยด้วยสองตัวครับ คุยกันไม่รู้เรื่องนั้นเราไปดีกว่าดีกว่า <laughs> ก็วันนี้ก็เดินสายมาส่งครับตั้งแต่พิจิตรแล้วครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ที่คลองขลุงนะครับ อันนี้ครับ เราก็มาดูครับ ไอที่คนชอบถามว่าเลี้ยงหนูข้างบ้านได้ไหมครับ วันนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับ แล้วตอนนี้ครับ พี่เขาก็เลี้ยงหนูข้างๆบ้านนี่แหละครับ นี่ อยู่ฝั่งนี้เลยครับนี่ ครับนู่นครับ เลี้ยงหนูข้างบ้านครับนี่ก็คือเป็นเป็นข้างบ้านครับที่ต่อเชิงชายออกมาครับ ใส่ใส่ผ้านะครับเต็นท์ดันออกมาครับ ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับเพราะกันฝนได้ครับ เพราะว่าถ้าฝนตกมาถ้าเปียกยังมีปัญหานะครับ แต่ถ้าไม่เปียกมันก็จะสดชื่นขึ้นนะครับ โอเค สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อเล่นชื่อละนะครับ
ชื่อพี่ละครับ
ครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
ที่นี่อยู่ตำบลท่ามะเขืออำเภอ
เอาหมู่บ้านก่อนครับหมู่บ้าน
นึกแต่หมู่บ้านผมไม่ได้จากชื่อหมู่บ้าน
มันไม่ไม่มีชื่อหมู่บ้านเนาะ
<laughs> น่าจะมีแต่ผมจำไม่ได้
อ๋อโอเคเอาตำบลท่ามะเขืออยู่ตรง
พอดี ใช่
ข้างหลังตลาดท่ามะเขือเนาะ
ใช่ครับ
ตำบลข้าท่ามะเขืออำเภอ
อำเภอคลองขุง
อำเภอคลองขลุงจังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะจริง
ครับ
ๆ พี่เขาก็ไม่ได้เป็นคนแถวนี้นะครับ
ใช่พื้นเพผมคนพิโลก
คนพิษโลกนะครับเนาะ
แต่มาค้าขายที่นี่
โอเคมาขายที่นี่ อันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ก็เลย ยังไม่ค่อยชำนาญที่เท่าไหร่
ใช่
โอเคครับคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับพี่
จริงๆถามว่าคิดยังไงเหรอคือ
ครับ
ก็อยากจะเป็นอะรายได้เสริมมากกว่า
อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้คืออาจจะว่าไปคือผมสองคนเนี่ยอีกคนก็เฝ้าอีกคนก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อครับผม
ก็คืออยากจะใช้เวลาให้มันทำอะไรได้มากกว่าสองแรงต่อวัน
โอเคจริง ๆ คือการมีรายได้ครับ มีหลาย ๆ กระเป๋าดีมีกระเป๋าเดียวเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเรามีกระเป๋าเดียวก็คือโอเค ได้ช่องจากช่องทางเดียว ถ้ามีปัญหาอย่างเช่นเหมือนโควิดมาเนี่ย
ใช่นั่นแหละครับ
เราขายไม่เรามีปัญหาเลย
ที่ที่ผมที่ผมเพิ่งจะเริ่มที่ว่าจะขายคือก็เพราะโควิดนี่แหละเพราะช่วงโควิดผมเขาไม่ให้ขาย
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็เลยโอ้โหไม่ไหวแล้วถ้างั้นถ้าเกิดเจออีกก็เลย
ครับ โอเค
พอดูกันใน YouTube ก็เลยเออเฮ้ยเห็นทางพี่เขานี่ก็เลยลองลองเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้
โอเค ทดลองเลี้ยงดูครับ ก็
ใช่ครับ
เรื่องเริ่มต้นจากข้างบ้านก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วค่อยขยายลองดูว่าเลี้ยงเป็นยังไงก่อนนะครับ อ่า โอเคครับผมก็จริง ๆ ก็อย่างที่พี่เขาบอกแหละคือ อะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะ ถ้ามีเงินหลาย
ใช่
ๆ กระเป๋ามันก็ดีกว่ามีกระเป๋าเดียว
ครับ
โอเคนะครับ
นะครับประมาณนั้น
ครับโอเค ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับพี่
ครับ
อ่า ตอนนี้บ่อที่ซื้อมาครับ ตรงนี้ครับ บ่อพี่เนี่ยครับ ราคาเท่าไหร่ครับในความสูง สี่สิบ เซน ความกว้าง แปดสิบ เนี่ยครับ แถวๆพิษโลกแถวนี้ครับ
ใช่ใช่ครับ อันนี้ผมซื้ออยู่สองล้านร้านแรกชุดแรกผมซื้อบ่อล้อสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ บาทครับผม
ครับผมแล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นร้อยยี่สิบ
เป็น ร้อยยี่สิบ บาทอ๋อ
ใช่
โอเค ก็อยู่ในค่าที่กลางๆ ไม่ต่ำเกินไป แล้วก็ไม่สูงเกินไปครับ เพราะว่าถ้าออกไปฝั่งเหนือแล้วมันจะ
ใช่
สองร้อย กว่าแล้ว ถ้าอีสานก็ร้อยเดียวครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ ใกล้เคียงกันนะครับ บางที่ก็ ร้อยสามสิบ สี่สิบ ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ถือว่าแพงนะครับ ไม่ถือว่าแพง โอเคครับส่วนข้างล่างนี่พี่ก็ใช้ฝาบ่อเนาะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ฝาบ่อรอง แต่ฝาบ่อตอนนี้ครับ คือฝาบ่อที่เขาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มีที่เปิดด้วยนะครับ มีที่เปิดด้วยไอ้ที่เปิดนี่สำคัญมากเลยครับ
มันเป็น
ก็คือที่เปิดมันค่อนข้างเล็กครับ คือหนูเนี่ยเขาไม่ธรรมดา เขาจะเปิด <laughs> แล้วออกเข้าไป แต่ข้อดีของพี่ข้างล่างมันลาดพื้นไปแล้ว ถ้าไม่ลาดพื้นนี่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ
ก็คิดคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยหนูคงไม่มีแรงขนาดนั้น
<laughs> หลายๆคนดูถูกหนูครับ เรื่องที่สองมาที่มีปัญหานิดนึงก็คือนี่ครับ ระบบให้น้ำแบบนี้ ถ้าเรา คือถ้าเราใช้ลวดเส้นเล็กอะครับ ในการเนี่ยครับ ถ้ามันขยับได้แบบนี้ข้างในเนี่ย หนูแป๊บเดียวเขาเขย่าแล้วเขาดึงขาดนะครับ คือถ้าวิธีการแก้ไขมีสองทางคือหนึ่ง เอาลวดเส้นใหญ่กว่านี้มา แล้วก็คันให้มันแน่นๆกว่านี้ครับ อันดับสองก็คือเอากันกัด ซื้อกันกัดมาใส่ครับ กันกัดที่มีคนในเพจเขาทำขายเยอะแยะของพวกยักษ์สกลก็มีนะครับ อ่า คือหลายๆที่ครับ ก็ทำกันกัดไปนะครับ มันจะดีคือถ้าทำแบบอันนี้ดีคือระบบน้ำพวกนี้ครับ มันจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่ง มันแล้วแต่ว่าหนูมันเล่นไม่เล่นเยอะ กว่ามันจะรั่ว เพราะรั่วมันก็จะสามารถเราก็สามารถถอดมาแล้วเปลี่ยนลูกยางได้
อย่างว่าคือไม่ได้มีอะไรความรู้เกี่ยวกับพวกนี้
<laughs> ไม่เป็นไรครับ คือลองใช้ดูก่อน
<laughs> สายแบบจับใช้จับผูทำไป
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ยังใช้รถเส้นนี้อยู่ คือสักพักมันก็ต้องมีวันนี้ซ่อมบ่อนั้น วันนี้ซ่อมวัน วัน วันหน้าซ่อมบ่อนี้ซ่อมไปเรื่อย
เพราะอย่างว่าถ้ายิ่งมีหนูก็จะยิ่งซ่อมลำบากใช่ไหม
ๆใช่ครับ วิ่งหนูแล้วก็ซ่อมลำบาก พี่ต้องมีกรงไว้กรงหนึ่งจับหนูออกก่อนแล้วค่อยซ่อมนะพี่ อย่าไปซ่อมกับหนูนะว่ามันจะมีปัญหา
ครับ
อ่า โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับในเรื่องของบ่อนี่คือใส่ไว้ข้างบ้านเนาะแต่ค่อนข้างร้อนนะพี่ค่อนข้างร้อนมากเลยครับ
ก็อย่างว่าขนาดวันนี้แบบพายุเข้านะฮะ
ครับจริงๆคือที่ร้อนมากคือแกใช้ผ้านี้แล้วตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีรูเลยครับจริงๆมันต้องมีรูระบายเข้ามาถ้ามีลมเข้ามาประมาณฝั่งนู้นครับประมาณสักยี่สิบสามสิบเซนผมว่ามันจะดีเพราะว่าจริงๆมันไหลเอียงประมาณสักยี่สิบองศามันก็น่าจะจะไหลแล้วครับตรงนี้เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ไกลแป๊บเดียว นะครับเนาะก็อยากให้เอาขึ้นครับถ้าต่ำนี่มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนเพราะความร้อนเนี่ย หนูก็จะขนร่วงครับการผสมพันธุ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ
ครับ
โอเคมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
จริงๆก็เป็นน้องใหม่เลยนะก็คงได้แต่
ครับ
ถ้าใครว่างๆถ้าผ่านมาก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันเผื่อเป็นความรู้ผมด้วย
เออ โอเคก็คือ
คือน้องใหม่เลยไงบ่อแรกแล้วก็ชุดแรกเลยใช่ไหม
ก็วันนี้ยังบอกอะไรไม่ค่อยได้แต่ถ้าใครสนใจอยากจะมาเลี้ยงหนูอยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูอยากมาสอนอยากมาบอกที่อยู่แถวๆเนี้ยกำแพงเพชรเนี่ย
ใช่ คือผมอยากคือถ้าใครอยู่แถวนี้ผ่านมาคืออยากให้เข้ามาแนะนำมากกว่า
เออไม่แนะนำมากกว่านำมาเยี่ยมชมมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับพาไปดูระบบน้ำหน่อยครับระบบน้ำฝั่งนี้
ระบบน้ำ
ระบบน้ำก็คือใส่อัตโนมัตินะครับเนาะอย่าง
ครับ
ใส่อัตโนมัตินี่ครับเห็นไหมเล่นน้ำแล้วครับนี่กดน้ำแล้วนี่ กดน้ำแล้วครับกินน้ำแล้วนี่
โอ้เล่นน้ำแล้ว
ไม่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 ปล่อยเลย ถ้ากัดลูกก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ <laughs> ไม่ต้องซีเรียส
นี่ฮะ อ่าเนี่ยเจอเจอเสี่ยจอร์จกำลังแนะนำลูกค้าอยู่ครับวันนี้มากันหลายคนครับวันนี้ทีมงานมาช่วยกันส่งครับสามสี่เจ้าเลยวันนี้ครับ
ก็ประมาณ
นี่ครับ
ไปจอตรงเลยพัก
นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำน้ำดื่มนะครับอันนี้คือเป็นถังเนาะถังเท่าไหร่ครับถังนี้ซื้อมา
ตอนนั้นผมก็จำไม่ได้อยู่มาร้อย
ร้อยกว่าบาทเนาะถัง
ร้อยกว่าบาทได้เลยครับ
อันนี้คือซื้อมาถูกครับคือซื้อถังแบบสีขาวพอน้ำลดเราจะได้เห็นชัดเจน
ใช่ใช่คือ
ครับเห็นชัดเจนแล้วก็ต่อท่อ พี วี ซี ออกมาเอาอะไรเจาะครับพี่เนี่ย
อ๋ออันนี้ผมใช้สว่านเจาะแต่เป็นหัวเจาะเลย
ครับเอาอะไรอะไรปิดนี่ครับมันคืออะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้คือผมกะพอดีรอบแรก
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกให้อาหารตอนเย็นอย่างเดียวแต่ระบบน้ำเนี่ย
ผมใช้แล้วมัน ขยับมันแค่จะหลุดไงผมก็เลยแปะทับอีกรอบนึงเผื่อจะ
เรา
อ
ต้องใช้มาตรฐานื
ช่วยยึด
ม
หน้านี้กว้างขึ้นเลยให้รู้สึก
เขาลวดเปลี่ยนเนาะก็คือระบบน้ำโอเคนี่ก็ไม่มีอะไรยากครับเรื่องหนู
ไม่รู้จะ แข็งแรงจริงหรือเปล่า
อืม
<laughs> แค่แปะให้มันเหมือนช่วยหน้าจับของมันให้มัน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆมันมันก็ไม่ได้มีแรงดันอะไรเยอะครับมันก็อยู่ได้ถ้ามันไม่รั่วก็คือโอเค แล้วก็ทำวาล์วเปิดปิดข้างซ้ายข้างขวาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับเริ่มต้นก็ถือว่าโอเคครับครับผมถ้ามีคนสนใจพี่อยากจะมาเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูที่นี่ สามารถเข้ามาดูได้ไหมครับ
ข้อมูลได้ตลอดเลยครับเพราะว่า
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
ที่นี่อยู่ตำบลท่ามะเขือ
ตำบลท่ามะเขือครับ
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
อำเภอคลองขุงครับจังหวัดกำแพงเพชรขอเบอร์โทรหน่อยครับ
อยู่ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าครับ
สองหกสามหก
สองหกสามหกครับครับโอเคนะครับใครสนใจครับอยากเลี้ยงหนูหรืออยากมาชมหนูอ่าพ่อแม่พันธุ์หนูที่นี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะหรืออยากได้หนูไปทำกับข้าวหรืออยากได้หนูไปชิมดูหนูเลี้ยงเป็นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อกับพี่ได้ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
นั่นมามาติดต่อพี่อะไรครับผม
ชื่อละนะครับ
ชื่อละครับ
ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาก่อนตามเบอร์โทรแล้วก็ส่งตำแหน่งไปให้เนาะสุดซอยเลยครับเข้ามาสุดซอยเลย
ใช่ ครับผมสุดซอยเลยอยู่โดดๆแล้วครับ
<laughs> ครับผม
อยากเลี้ยงหนูเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรเราเจ้าของฟาร์มอ่ะเราชื่ออะไร
ชื่อชมพู่
ชมพู่น้องชมพู่
<laughs> สวัสดีครับพี่ ตอนแฟนเลี้ยงหนูรู้สึกไงบ้างครับ บอกว่าจะเลี้ยงหนูหรือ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 คุยกันทั้งสองคนหรือว่าแฟนอยากเลี้ยงทำแล้ว
ก็ก็คุยกัน
คุยกัน ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
อ๋อแล้วแต่แฟนว่าทำอะไรก็ทำอ๋อจริงๆก็ก็ไปไหนไม่ได้ไหมครับต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆคือรู้ไหมใครเป็นคนเลี้ยงผมว่าพี่แหละไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่นะพี่เป็นคนเลี้ยงหนู
ติดตัวเล็กอยู่เลย
<laughs> ติดตัวเล็กอยู่
ใช่
โอเคครับ มีอะไรจะพูดไหมลูกมีอะไรจะพูดไหมจับมือไว้เนี่ย มีอะไรจะพูดไหมครับ <laughs> โอเคนะครับก็วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอแท่นกับพี่อะไรชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อโมค่ะ
พี่โมกับพี่อะไรครับ
พี่ละครับ
พี่ละครับต้องขอตัวเลยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฝากร้านหน่อยพี่ตอนนี้ใครอยู่แถวคลองขุงพี่ขายไก่อยู่ใช่ไหมพี่ไก่อะไรพี่
ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ
ไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ตลาดไหนบ้างพี่
ครับ อยู่ตรงข้ามอ่าสงเอ่อ
สงวนชัย
สงวนชัย
ตรงข้ามสงวนชัยอยู่ที่ไหนพี่อยู่ที่
อยู่ตลาดท่ามะเขือ
ตลาดตลาดนัดท่ามะเขือ
ตลาดนัดท่ามะเขือนี่แหละถ้าอยากกินไก่ทอดไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่ครับ
ก็สามารถเข้าไปกินได้ที่ตลาดนัดท่ามะเขือวันไหนบ้างพี่มีวันไหนบ้างครับ
มีทุกวันยกเว้นวันอังคารกับวันศุกร์
โอเคก็คือมีทุกวันยกเว้นอังคารกับวันศุกร์แค่นั้นนะครับ
ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะ
แต่เช้ายันมืดโอเคครับขายดิบขายดีเลยโอเคใครสนใจก็สามารถเข้าไปชิมได้แล้วบอกว่ามาจากหนูพุกใหญ่ชัยภูมิจะลดให้หนึ่งบาทนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง